สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงธงประจำจังหวัดของไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งธงประจำจังหวัดของไทยมีจังหวัดอะไรบ้าง แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ภาคใต้ จังหวัดกระบี่ ธงประจำจังหวัดกระบี่ ลักษณะธง ธงพื้นสีเหลือง ด้านบนมุมซ้ายของธง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีแดง ภายในรูปสี่เหลี่ยมสีแดง มีรูปกระบี่สีขาว สองเล่มไขว้กัน ใต้รูปกระบี่ไขว้ มีอักษรสีขาว เป็นข้อความ จังหวัดกระบี่ จังหวัดชุมพร ธงประจำจังหวัดชุมพร ลักษณะธง ธงพื้นสีน้ำเงิน กลางธงมีภาพตราประจำจังหวัด เป็นรูปเทวสตรี ยืนประทานพรหน้าค่าย มีต้นมะเดื่อขนาบอยู่สองข้าง จังหวัดตรัง ธงประจำจังหวัดตรัง ลักษณะธง ธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นธงแบ่งเป็นแถบสีฟ้า ขาว ฟ้า ตามแนวนอน แต่ละแถบมีความกว้างเท่ากัน ตรงกลางเป็นตราประจำจังหวัดเป็นรูปกระโจมไฟ ท่าเรือ และรูปคลื่นในท้องทะเล จังหวัดนครศรีธรรมราช ธงประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ลักษณะธง ธงสีม่วง เหลือง แบ่งครึ่งตามแนวนอน ตรงกลางผืนมีภาพ วงตราประจำจังหวัด เป็นรูปพระบรมธาตุเจดีย์ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ล้อมรอบด้วยตราสิบสองนักษัตร จังหวัดนราธิวาส ธงประจำจังหวัดนราธิวาส ลักษณะธง พื้นธงตอนต้น เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง ภายในแถบสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง เป็นรูปเรือกอ และกางใบแล่น รับลมเต็มที่ ภายในใบเรือเป็นรูปช้างเผือก ทรงเครื่องคชาภรณ์ รูปช้างนั้นหมายถึง พระศรีนรารัตนราชกิริณี ช้างสามคัน ซึ่งจังหวัดนราธิวาส ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนปลายธงที่เหลือ เป็นแถบสีแดงสลับขาวในแนวนอน เจ็ดแถบ สีแดงสี่แถบ สีขาวสามแถบ จังหวัดปัตตานี ธงประจำจังหวัดปัตตานี ลักษณะธง ธงพื้นสีเหลือง เขียว แบ่งครึ่งตามแนวนอน กลางธงเป็นรูปปืนใหญ่พญาตานี จังหวัดพังงา ธงประจำจังหวัดพังงา ลักษณะธง พื้นธงสีน้ำเงิน เหลือง ชมพู แบ่งตามแนวตั้ง ตรงกลางเป็นตราประจำจังหวัด เป็นรูปเรือขุดเหมือง เขารูปช้าง และเกาะตาปู จังหวัดพัทลุง ธงประจำจังหวัดพัทลุง ลักษณะธง ธงพื้นสีเหลือง ม่วง เหลือง แบ่งครึ่งตามแนวนอน ตรงกลางเป็นตราประจำจังหวัด เป็นรูปเขาอกทะลุ จังหวัดภูเก็ต ธงประจำจังหวัดภูเก็ต ลักษณะธง ธงประจำจังหวัดภูเก็ต ทำด้วยผ้าสีฟ้า มีขอบสีขาว ตรงกลางปักภาพวาดรูปท้าวเทพกระษัตรี และท้าวศรีสุนทร ด้านหลังเป็นรูปภูเขาอยู่ในวงกลม จังหวัดยะลา ธงประจำจังหวัดยะลา ลักษณะธง ธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งครึ่งเป็นแถบสีตามแนวนอนสองแถบ แถบบนสีเขียว แถบล่างสีขาว กลางธงมีภาพดวงตราประจำจังหวัดยะลา เป็นรูปคนทำเหมืองดีบุก จังหวัดระนอง ธงประจำจังหวัดระนอง ลักษณะธง ธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตอนต้นธงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นสีเขียว กลางธงมีรูปปราสาทตั้งอยู่บนเขานิเวศคีรี รองรับด้วยแถบโค้งบรรจุข้อความจังหวัดระนอง ภายในปราสาท ปราสาทประดิษฐานรูปเลขห้าไทย ตอนปลายของธงมีความกว้างประมาณกึ่งหนึ่งของแถบสีเขียว แบ่งเป็นแถบย่อยตามแนวนอนเจ็ดแถบ แบ่งเป็นแถบสีเหลืองสี่แถบ สีแสดสามแถบ จังหวัดสตูล ธงประจำจังหวัดสตูล ลักษณะธง ธงพื้นสีเขียว กลางธงมีภาพดวงตราประจำจังหวัดสตูล เป็นรูปพระสมุทรเทวาประทับนั่งบนแท่นหิน เบื้องหลังเป็นพระอาทิตย์อัสดง ขอบธงสามด้าน ยกเว้นด้านคันธง เป็นสีเหลือง สีประจำจังหวัด เขียว เหลือง ปรากฏมาแต่ดั้งเดิม ที่ผู้รู้บอกว่า เป็นสีของการศึกษา จึงใช้เป็นสีประจำของโรงเรียน ประจำจังหวัดด้วยตามที่ได้ยินมานั้น จะได้เห็นว่าสีเขียวมีความหมายถึง ความเขียวขจีของพฤกษาโดยทั่วไป ดูร่มรื่น ร่มเย็น อันหมายถึง ความสงบร่มเย็น เป็นสุขของชาวสตูล ส่วนสีเหลืองนั้นหมายถึง สีของกษัตริย์ หรือเจ้าเมืองซึ่งได้ทำประโยชน์แก่ท้องถิ่นนี้มาโดยตลอด แต่มาภายหลังมีผู้ให้ความหมายเพิ่มเติมว่า เป็นสีแห่งธรรมะ ทั้งพุทธและอิสลาม ซึ่งอยู่รวมกันอย่างสมานฉันท์ตั้งแต่บรรพกาล จังหวัดสงขลา ธงประจำจังหวัดสงขลา ลักษณะธง ธงพื้นสีเขียว ตรงกลางเป็นรูปสังข์วางอยู่บนพานแว่นฟ้า เบื้องหลังมีข้อความว่า จังหวัดสงขลาสีขาว โอบอยู่เบื้องล่าง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ธงประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลักษณะธง ธงพื้นสีส้ม เหลือง แบ่งครึ่งตามแนวนอน ที่กลางผืนธงประดับด้วยตราประจำจังหวัดรูปพระเจดีย์พระบรมธาตุไชยา ใต้ฐานพระเจดีย์เป็นแถบข้อความสีเหลือง ระบุชื่อจังหวัดสุราษฎร์ธานี